อง
จิกจิกเออ
เจซีกำลังอัน
อย่าเพิ่มติง
สิเฮ็ดรูป
มี
สิถ่ายรูปลงอันเป็นโลโก้ซ่องว่าซั่น มีบ่าวเจเป็นช่างภาพ
เดี๋ยวจะรีบกดอีกเดี๋ยวเออเลี้ยวมา
เออ
แล้วอีกเออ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 หนึ่งสอง
เอาถ่ายแอคเพิ่นก็บ่ธรรมดา
ผีบ่ คือผีอยู่บ่
ยังบ่คือปานใด ยังบ่คือปานใด
เออ มันบ่มีกล่องแป้ง
กล้องสดนางก็บ่อยากได้อีกได้ นางฮับตัวเองบ่ได้พี่น้อง
มันคือหน้าเนียนแท้
กล่องสดเอารถ เอารถ เอารถมา
เนี่ย ช่างภาพเพิ่นเด้อ เพิ่นเฮ็ดโลโก้ให้กันได้ เดี๋ยวนี้ช่องเพิ่นนั้นผ่านแล้ว ยังแต่ช่องผู้ข้าบ่ผ่าน <laughs> ก็เลยสิมีโลโก้ โลโก้
ยูยูยู
ยูยูยูซอยกัน
ยูดันซอยข่อยนี่เด้อ ซุมเจ้าเอ้ย
ใช้เฟซ เฟซบุ๊กจะเด้
ช่างภาพกะช่างภาพคนหล่อได้ เจอำมาลาก็จักไปไสมื้อนี้ ให้ผัวมา เจอำมาลากับเมือป่าแล้วพี่น้อง
แบบเด้อ
อำมาลาเมื่อ
เมื่ออันนึ่งข้าวสู่ลูกสู่ผัวกิน
นางเป็นผู้ไร้ส้นตีน
นางมานึ่งข้าวพี่น้อง จักหน่อยนางมาใหม่ กินต้มไก่อิ่มเพิ่นว่าเมือป่าพี่น้องเอ้ย
เมือป่า
จักว่าแนวใด
เจซีบ่ยอมเมือเลยค่ะ เฝ้ากินอยู่นี่ค่ะ
เจซีนี่เพิ่นว่าสินอนค้างคืนอยู่นี่บ่ เจซี หรือว่าแนวใด
ฮะ
สินอนค้างคืนอยู่พี้ก็ได้ติมื้อนี้
คันได้ลงเฮือนแล้วก็บ่ได้อยาก
สามมื้อจะได้วนเมือบ่ สะเพาะเขาว่าคือไก่งวงไก่หยังเนาะ
อีซีคนโก้
หากินนำคนโง่
โอ้ย หนุ่มหนามึง มึงโง่บ่ บ้า
โก้ไปหน้าบ่
ไอ้ไฮโซคนถูกเลยนี่
แป๊บนึงเดี๋ยวบอก
สาวสีคนโก้ หากินนำคนโง่ มีแต่โก้ไปหน้า เงินสิใช้ก็บ่มีเพิ่นว่า
เขามาถามนี่บ่เศร้าหัว
โอ้ย ความจริงเพิ่นน่ะสวยและรวยมากพี่น้องเอ้ย มีบ้านมีรถคือกับเจ๊อำมาลา
โอ้ย บ่แม่นโลโก้อัน บ่แม่นโลโก้
บ่แม่นเด้อเฮ้ย
บ่แม่นบ่
บ่ได้
แบบใดสะโลโก้น่ะ คิดได้แล้วบ่
เอากับอีซีคนโก้นี่แหละค่ะ อีไฮโซปนทุกข์นี่แหล้ว
บ่แม่นเฮาแม่นหยังติโลโก้ฮะ
เขาอยู่เล่าสิเบิดกินมื้อใด บ่แม่นนะคะ
บ่ได้นางบ่ได้ง้อ นานาง
บ่มีกิน
นานางก็หว่านเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดนาเพิ่นว่าปีนี้บ่ได้ยาก เพิ่นว่า
แล้วพี่น้อง มีแต่เตรียมตัวสิไปอันรับจ้างอำมาลา อำมาลาเพิ่นสิจ้างอยู่ประมาณวันละ 400-500 นี่แหละ คนกันเองนะคะ คนฮู้จักกันเนาะ แบบเพื่อนๆ แบบว่านางก็บ่ได้หาฟรีๆ นางก็สิให้ไปก็
ไปซอยหน่อยหนึ่งก็ได้มื้อละ 400 เจ๊อำมาลาให้
ไปก็บ่ได้ว่าเช้าดอกค่ะ ประมาณ 9 โมง 10 โมง อิหยังประมาณนี้ แต่ว่านางก็แบบเพื่อนน่ะนะเนาะ คนฮู้จักกันเด้ กันเองวันละ 400-500 ธรรมดา
400-500 ธรรมดา
แค่เนี้ยเบาๆ เด้อ
เลยได้อพี่น้อง เจ๊อำมาลานะบ่ได้ธรรมดา
ค่ะ
ให้เป็นอันประกอบส่วนหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็ให้ 400-500
จ้าง
ไป เขาสิไปจักโมงบัดนี้
มาแล้วพี่น้อง เจ๊อำมรากากี
ได้ไข่
ได้หยังมาเจ๊ เจ้าคือไปโดนไปนานแท้นี่
จนว่าลืมว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่
เจ๊สีจนว่าเมาอันโออิชิ ได้หยังมาฝากอะนะ
ยังบ่ทันได้เมือบ่เจซีนะว่าแนวใดเฮ้ย
มักเล่น
มักเล่นมาให้กิน ให้ส่วงเมาซาบ่หรือแนวใด
ไปไสแล้วบ่ได้เมือเฮือนเมือซานหมายความว่าแนวใด
อ่ะ คือเป็นแนวนี้อันนี้
พ่อแม่ก็บ่ได้โทรนำ
ไม่ขี้คุยเด้
เจ้าถามเจ้าแล้วพ่อแม่บ่ได้โทรนำบ่
พ่อแม่ตายมาแล้ว
เออ สมพอนางจะไปด้วยความสบายใจ
ลูกกำพร้า
พ่อแม่ยังมืด
พ่อตายไปเลย
อ้าว กูก็มีพ่อผู้เดียว มึงกับพ่อตายแล้วบ่จ้ะ มึงก็มีพ่อผู้เดียว
เออ ต่างคนต่างพ่อตาย ข้าแต่พ่อกูยัง
พ่อมึงตายยัง
โอ้ย พ่อมันหากะโทรมา
โทรมาเมื่อกี้นี่เจ๊
เว้าบ่ม่วนสู่ เว้าเรื่องพ่อเรื่องแม่
บิดา
เพิ่นสิ้นพระชนม์แล้ว อุ๊ย เอ้า คือบ่ได้หมากนาว
เพิ่นลาสังขารแล้ว
หมากนาวอยู่ไสเจ๊
สั่งทีละอย่าง บ่เอามะเขือเทศ สมมุติถามมาโคกมาพร้อม
เออ
สั่งทีละอย่าง
ทีละอย่าง มะนาวกับมะเล่น เขาลักเลย
มันก็บ่ได้
หากพวกนางก็ยังบ่ยอมเมือพี่น้องเอ้ย งัวจนเข้าคอกแล้วพู้น
ต้องบ่ยอมเมือ
บ้านนี่ตั้งหลายหลังก็บ่ได้มีหมากนาวหมากเล่น
อันนี้แห้งกระเต็ก
บ้านฉันน่ะบ่แม่นอันบ้านอันยูทูบเบอร์เลย ฉันมีทุกอย่าง
โอ้ย
เอาใส่แก้ว เอาไว้ของเขา
เอาของเขา โอ๊ย
ชูบ้านละ
ตีมือหน่อย ตีมือหน่อย ตีมือหน่อย
นิ้วน้ำ
เออ ของคนอื่น
มาแล้วก็ปล่อยให้พี่ทามกินแล้วได้เจ้าภาพ
มาแล้วก็หิว
มีทูบบ่
อาจารย์คือบ่กินมาแต่เฮือนบ่ ฮู้ว่าหิวฮะ อยากหยังก็กินมาแต่เฮือนเขาเว้าฮะ
เอาเป็นหยัง
เอาเข้าบ่ได้มี พี่น้อง สั่งนานบักนาวกับบักเล่น
ได้หยังล่ะ
นางบอกว่าสั่งทีละอย่าง
โอ้
นางก็เอามาให้อย่างเดียว สั่งทีละอย่างมันก็บ่ได้เกินวิสองวิดอกพี่น้อง
โอ้ย เราบ่ได้มีเวลาอ่าน เจ้าก็ได้ เจ้าก็ฮู้อยู่
เอาบักนาวกับบักเล่นมาให้เด้อ ซ้ำนี่มันก็สิห่างกันหลายอีหยัง ได้บักเล่นค่ะ ของสั่งทีละอย่างค่ะ
ก็ยังใครยังได้อยู่ พุ่นไปเก็บบักนาวอยู่หลังบ้านเต็งพุ่น
คันว่าบ่มี
เป็นอยู่
บ่แล้ว อย่าเสียเป
อะไรแล้วบ่โปรไฟล์ถ่ายรูปแอคติ้งลงมาได้นี่นะ ได้แล้วบ่รูปหั้นนะ
ได้แล้ว
ยังบ่ทันได้เอาลง
ยังบ่ทันเอาลง
ถ้าเบิ่งคลิปนะ
ติดตามพี่น้อง รูปเพิ่นสิเลิศเลอเปิดเซอแนวใด เจซีเพิ่นสิอัพอัน
โอ้ โลโก้ซอง
สิอัพโลโก้ซ่องได้ ซ่องเพิ่นผ่านแล้ว
วางอลังการเลย
ไม่ใช่เบิ่ง
สิว่าแนวใด
บ่าวเจเป็นคนดีไซน์ให้เด้อ
ดีไซน์ให้
ดีไซเนอร์
พี่เรียกอิหยัง
ติดต่อเพิ่นได้ เพิ่นเก่งด้านกราฟิก
นี่แม่
อ้าว อยากนอนละ
โอ้ย อยากนอนดิ
โอ้ย มาแล้วก็อยากนอนพี่น้อง
โอ้ย คือมืดแท้บ่บ้านอันนี้นะ
เอา ผัดว่าไปบ้านนี่
แต่บ้านนี้ก็เป็นแบบนี้นะเจ๊ บ้านเจซี่บ้านเจ้าเป็นจังได
บ้านข่อยตะเวนตกดินน่ะมืดแล้วได
นั่น
บ้านเจ้าดิ
จักแล้ว เหี่ยวออกมาแล้วเป็นหนังกะกา
เออ บ้านเฮาน่ะกินแม่นปลา ขี้แม่นก้น เที่ยวขี้กะแม่นขา
อ้าว
บ่แม่นก้นบ่
เที่ยวขี้
พี่น้อง
ก้นเจ้าย่างเป็นบ่เจ๊
กินต้มไก่ใส่ซาเลยอยากลายอยากหยังบ้า
ความหมายว่า นั่นนะ
ตั้งรูปโปรไฟล์ให้กันแล้ว แล้วก็อยากหลอนอยากหยัง
เจสซี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
เจสซี่สินอนพี้พี่น้อง
มื้อนี้จะนอนพี้บ่
แฮมคืนเฮือนไผเจ้าเคยแฮม เราเคยแฮม
จะสินอนเฮือนข่อย นอนเฮือนบ่าวเจ ให้เลือกสองทาง
พอดีสิบ่ตื่นเช้ามาบ่เบิ่งหน้ากันเลย อีพ่อว่ามึงไปเฮ็ดกันได้แนวใด เห็นบ่
อันเด
เราเป็นอ้ายกู
เป็นหยังดอก ก็ถือว่าเรื่องเคยเรื่องหยังกันไปก่อน
บ่ บ่อยากกินข้าวใส่หางหมูนะ
แต่แม่เพิ่นยังกินข้าวใส่หางหมู
ก็เมือคือเก่านั่นล่ะ
เออ
แม่เฮายังกินข้าวในหาง
เอ้า เป็นหยังสิเมือบ่ได้ บ่ได้กินหยัง บ่ได้กินของมึนเมาหยัง น้ำเป๊ปซี่ซื่อๆ เป็นหยังสิเมือบ่ได้
โค้ก
บัดมื้อนั้นเด้ สาคือร้อน
เป๊ปซี่บ่มีโลโก้ โอ้ย อันนั้นมันก็คนละมื้อ เฮ้ย มื้อนี้ก็สิร้อน เที่ยวร้อนอยู่หั่น แล้วก็ผีเท่านั้นแล้ว
เพิ่นอยากร้อนง่ายได้ ต้มซาน้อยเดียวหนึ่ง ใส่ซา ใส่ต้มไก่น้อยเดียวหนึ่งพี่น้อง
หม้อเหลือแต่น้ำอะไร
เพิ่นก็นั่งหลิ้นนำดนได้มื้อนี้ สงสัยเพิ่นสิชวนเพิ่นนอนพี้แหละ คันเมือบ่ได้ก็นอนพี้มื้อนี้ ให้นอนเยี่ยมนอนยาม จังว่าได้เลขสามโต เจ้าที่ดี
บ่ได้โจด
เอาบ่ได้ก็แม่แดกเพิ่นว่า
อุกอ่างทางใจ ซุมื้อนี้ดวงบ่ค่อยมา บ่ฮู้แนวใด น้องหา อันนี้ตำบักหุ่งรอบเดิกแม่น้องลิงค่ะ
แม่ลิงลิงตำบักหุ่งมาให้กิน
ไปหาแม่น้องลิงด้วย แม่น้องลิงมีหน้าตาแนวใด
สบายดีพี่น้อง
หน้างามๆแบบนี้แหละแม่น้องลิง
บ่ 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 อย่ามาว่าว่างามๆ ก็บ่ได้งามปานใดค่ะ
อ้าว บ่งามบ่
นี่
งามปานนี้ไปขี่ใส่หน้าให้อ้ายเด้อ
บ่ได้สวยงามเลิศเท่าเจสีดอกค่ะ
เจ้าจะสู้พอลล่าข่อยบ่ได้ดอก
นั่น
มึงก็
บ่าวเจคิดฮอดสาวพอลล่าเด้อ สาวพอลล่าอยู่ไส เจคิดฮอดว่า ยังไงมาไล่
เจพอลล่าเบิ่งคลิปนี้อยู่เด้อกับสิรู้สึกแนวใดเนาะ บ่าวเจบอกว่าเฮ็ดแนวใดเนาะ ใจมัน
ทักมาหาอยู่เด้มื้อนี้ส่งฮู้หัวใจ
ฝากถึงเจพอลล่าโดยตรงนี่ เอาเว้าดู เว้าดู คิดฮอดบ่หรือแนวใด
และมึงก็ต้องบอกนะ
กูว่า
กูเป็นไผ มึงสิบอกเมียมึงเอิ้นแนวใดนี่ ไผนี่
บอกพี่ด้วย เพิ่นน่ะ
เอา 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 โศกละโศกละ
เพิ่นน่ะ เมียมึงต่อ มึงคิดฮอดเมียมึงติ
เพิ่นน่ะบ่ฮู้ว่าชื่อจังใด
เอา มันก็สิหาย
เพราะว่าผมยาวก็แม่น ผมสั้นก็บ่แม่น
เอา มันเป็นบ้า
เอา อยากร้อน
ต้องเอิ้นแบบว่า
มันร้อนเลย
ต้มไก่เฮ็ดเสร็จอีกแล้ว เบิ่งกัน
เอิ้นป้าก็บ่ได้ เอิ้นลุงก็บ่ดี เอิ้นอีหยังนะบัดนี้
เจสี
เจสี
เด้อพี่น้องเด้อ
หลานนะฮะ หลานเว้ากับ <laughs> ตาย <laughs> หอบเด้อ หอบเด้อ คือพี่น้อง
โทรหาไผเนาะ เนี่ย
เอ้า
ตกลงเนี่ยเจ๊มื้อนี้สินอนถือว่า
เจสีพี่น้อง อยากเบอร์เบอร์หน่อยหนึ่งมื้อนี้
กลับบ่ได้กลับดอก โอ๊ย กะกลับแล้ววะ
เอ้า
บ้านเบิ่งเวลาแล้วยังบ่ทันได้หยัง
ยังบ่ทันได้ฮอดเวลากลับเทื่อ
19 นาฬิกา 18 นาทีเอง
แม่น ปกติบ่เที่ยงคืนเพิ่นบ่หวนค่า หวนโค้งต่าวคืนได้เพิ่นไปอะ
กินเป๊ปซี่
กินเป๊ปซี่
เออ เป๊ปซี่ก็ม่วนได้
พี่น้อง พี่น้องกินเบียร์บ่ได้แน่นอนเลย อีหลี เบียร์บ่ได้
กิน
มันบ่ตัวพี่น้อง
กินกับหลาน
เมือจ้า พรุ่งนี้ก็มื้ออื่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเจ้าของ
สังเกตพี่น้อง ต้มไก่ฮะ ยังเหลือแต่ใบมะขาม ตำบักหุ่งแม่น้องลิงลิง แกงหน่อไม้
แต่ว่าเจ๊อำมาลามาอยู่บ่
เจ๊อำมาลาลาวเมือลาวบ่มาใด
แม่น
ข้อยย้านนางคาเวียกบ่ หรือว่าไปปลูกหมากถั่วบ่ หรือว่าไปเฮ็ดปีสัง เอ้า
แวบๆอยู่ใด
โดย
มาอยู่
สรุปนอนพี้เนาะ หรือว่าดึกๆจังสิเมือ
บ่เพิ่ม บ่เพิ่มว่า
โอ้ย
พี่น้องว่าเพิ่นเจ๊อำมาลานะ เพิ่นมานอนแล้วเพิ่นจ่ายหนี้ข่อยบางเช้านี่ เที่ยงข่อยบางเช้านี่พี่น้องเอ้ย
เอานางเป็นหนี้
โอ้ย มึงก็เว้าโพดว่าโพดว่าลาวเป็นหนี้
บ่แม่นเป็นหนี้ ข่อยยัดเยียด <laughs> มีเท่าไหร่ข่อยยัดเยียดให้เบิดเลย
อันเด้
ใส่นะ
กินหยังก็ลงบิลเจ๊อำมาลา วันนี้นางมาจ่มอยู่
สุดท้ายก็อำมาลาให้กินคือเก่า
มื้ออื่นมึงเอาออกจากสามลังเด้อ
แล้วลูกบิดอำมาลานะ เอาเมือนอนเลยดิ
กูว่าแล้วเงินนางเบิดนำไผกูฮู้แล้วนี่
โตผ่านเนี่ยมึงนะ
บ่ มื้อนั้นน่ะเพิ่นบอกว่าเบียร์หกแก้ว กับอันเบียร์
หลานก็เฮ็ดเส้นป้าพี่ลึก
กับ
มีป้ารวยก็จังซี่แล้วพี่น้องเอ้ย
กับอันนะ บ่บอก
อันใด
กับเบียร์ กับน้ำแข็ง น้ำค้อน น้ำค้อน
ลาวว่าเมื่อวานนี่
น้ำแข็งห้าถุงพี่น้อง เราบอก
บ่ ลาวว่าบ่ได้แม่นแนวนี้ เมื่อวานนี่เจ้าหาซื้อน้ำปั่นเป็นถุงแล้วก็ไปแจกผู้นั้นแจกผู้นี้ แล้วก็ลงบิลเจ๊อำมาลา
เขาเอิ้นว่ายัดเยียด เฮ็ดจังได๋
อันเด้
อันนี้คือยุคโควิด
เปลี่ยน เจ๊ กูขี่นี่มึงเปลี่ยนเลย
ยุคโควิดเจ๊ วิธีการหาเงินแบบทันสมัย
เออ เดี๋ยวมึงสิตายบ่ฮู้มือ บักใต้ร้อน
แม่นบ่ มันเป็นแบบ
เขาสิลัดขามึง มึงฮู้บ่ว่ามันมีมือปืนจักคน
มือปืนจักคน
สามารถมันจ้างไปฆ่ามึงก็ได้
ตายแล้ว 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 บ่ได้ มื้อนั้นคือว่าเป็นเมืองสังขอน
ฆ่าหัวมึงน่ะเท่าใด
ตายแล้ว มันเป็นไปบ่ได้ อ่ะ
มึงเห็นโลโลเด้ๆเด้อ เขาไปเศร้าเนี่ยอ้าย
อ่ะ ร้องเพลงก่อนติ สิเอาใบซาวกะ
เอาใบซาว
เออ เอาลำก่อน สิได้ใบซาวกะ
โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องท่วม ท่วมมาท่วมกับยาแม่มัน
โอเคเนาะ สรุปอันเลิกๆ จากตัดสินใจว่าสิเมือหรือบ่เมือเนาะ ตอนนี้ก็นั่งเล่นกับหมู่กับคู่ก่อน
เมือพี่น้อง บ่ให้เพิ่นเมือ ตัวแทนของพอลล่า
คันเมือก็จะให้บ่าวเจเมือส่งเนาะ
ไปนอนนำไผ
เจ้าใส่อัน เจ้าสินอนกลางบ่ บ่ให้เราเมือ
หั่น บ่าวเจคิดฮอด
โอ้ย ข่อยสามคน ข่อยบอกข้างบอก
ฝากถึงสาวพอลล่า บ่าวเจคิดฮอดเด้อ
แม่น คิดฮอดแฮงพี่น้องเอ้ย อยากให้เพิ่นดันช่องยูทูบให้
หั่นเด้
คู่จิ้นเพิ่น คู่จิ้นบ่แม่นหยังดอก
พี่น้องครับ
มีแผน มีแผน
มีแผนคือ
อ่ะ เว้าความในใจถึงเจพอลล่าดูบัดหนึ่ง
เว้าดูจ้ะ มึงมีความรู้สึกอะไร มึงสิให้ฮับปะแสงเนี่ย
เออ
เว้ามาแล้วมันเศร้า
คิดฮอด คิดฮอดแฮง
เอา
คือมันได้สิตาย
เอา โอ้ย เบิดเลย
เป็นตาบ่อยากเว้านำมันแล้วค่ะ
โดยอันสั้นก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะ
คิดฮอดในเรื่องเลิกก็คิดฮอดนั่นแหละ
คิดฮอด
คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อ ฝากถึงเจพอลล่า
กินเบียร์ออนไลน์พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็กินเบียร์ เจ๊ไปซื้อเบียร์มา สิซื้อเบียร์มากินนั่งกินเบียร์ออนไลน์ ทางนี้ก็ฮ้องเพลงให้เพิ่น ทางนี้ก็ยึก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 
อ่ะ โดย โดย โดย
อะไรแวบๆ อะไรแวบ
โดย จักเห็นพานเต้นกายแวบๆ เนาะ
เอ้า เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่
เห็น
แวบๆ
เห็นเหลื่อมแมบเลย จักตัวแม่หรือตัวผู้
วิญญาณบ่จัก
โอ้ย อยากหลอนอยากหยังเลยเด้อพี่น้อง ต้มไก่ใส่ซานเฮ็ดให้หลอนเด้อ
อยากได้บ่จัก
ขอจบก่อนส่ำนี้ก่อน อยากหลอนอยากหยังสิปรับความเข้าใจกันก่อน
เห็นหยังแวบๆ
เห็นหยังแวบๆ พี่น้อง
อันเด้ อันเด้
เขาบ่เห็นนำเจ้าเลย
โดยขอขอบใจที่เขาติดตาม สบายดี
ไปแล้วพี่น้องนะได้ โอ้ย หาเมือแล้ว
เมือ เมือ